สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับน้องเหลิมเช่นเคยนะครับผม วันนี้น้องเหลิมนะครับผมจะมาคุยในเรื่องของเอ่อร่วมศึกษากันนะครับผมในเรื่องของเสาวรสนะครับผมคุณประโยชน์นะครับแล้วก็สรรพคุณของเสาวรสมีทั้งหมดสามสิบ เอ่อ สามสิบเจ็ด ข้อนะครับผมเอ่อเป็นหรือว่าเขาเรียกอย่างหนึ่งว่ากระทกโลกของฝรั่งนั่นเองนะครับผม บางที่อาจจะเรียกว่ากระทกโลกบางที่อาจจะเรียกว่าเสาวรสนะครับผม ซึ่ง เสาวรสเนี่ยเขาจะมีทั้งหมดมีเขาเรียกว่า มีสามสีนะครับผมมีสีม่วงนะครับผมสีเหลืองหรือว่าแล้วก็สีส้ม นะครับผมซึ่งบ้านเรามักจะปลูกกันอยู่สามสายพันธุ์ นะครับผมที่เราเห็นกันนะครับก็จะมีสีเหลืองสีม่วงนะครับผมแล้วก็จะมีสีส้มนะครับผมแต่เอกลักษณ์เอกลักษณ์ที่ขายขึ้นห้างก็จะเป็นสี ม่วงนะครับผมซะส่วนใหญ่นะครับผมเพราะว่าเขาจะมีกลิ่นหอมหอมของเขานะครับผม นะครับแล้วก็เสาวรสเนี่ยเขามีอุดมไปด้วยของวิตามินแล้วก็แร่ธาตุรวมอยู่หลายชนิดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นวิตามินซีวิตามิน เอ วิตามิน บี สอง วิตามิน บี สาม และกรดโฟลิกนะครับผมและก็ธาตุแคลเซียมธาตุเหล็กแล้วก็ธาตุแมกนีเซียมแล้วก็ธาตุฟอสฟอรัสแล้วก็ธาตุ โพแทสเซียมแล้วก็ธาตุสังกะสีแล้วก็คาร์โบไฮเดรตนะครับผมและยังมีเอ่อ เส้นใยนะครับผมที่มีปริมาณที่สูงนะครับผมอยู่ในผลไม้ชนิดนี้นั่นเองนะครับผมทำแล้วก็ช่วย ในเรื่องของผู้หญิงในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นทุกเพศทุกวัยแหละครับผมเขาจะช่วยในเรื่องของผิวพรรณของเรา นะครับผมได้เป็นอย่างดี นะครับ แล้วก็ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือว่า เสาวรสเนี่ยครับผม ไม่ควรรับประทานต้นสดนะครับผมเพราะมีสารสารพิษอันตรายชนิดหนึ่งนะครับผมอาจทำให้ต้องเสียชีวิตได้แล้วก็ ทานรอรอรับประทานแต่ลูกลูกเขาดีกว่าผลของเขาดีกว่านะครับผมรอทานแต่ลูกสุกของเขาดีกว่าครับผมถ้าเป็นผลสดสด สวนสดๆหรือว่าต้นสดๆเนี่ยไม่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 ค่อยจะแนะนำเท่าไหร่นะครับผมเขาจะมีสารบางอย่างนะครับผมซึ่งถ้าเราทานไปคือว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพของเรานั่นเองนะครับผมแต่ถ้าทานผลผลของเขามีประโยชน์มากมายเลยเดี๋ยวเรามาดูประโยชน์ของเสาวรสกันนะครับผม ข้อที่หนึ่งนะครับเสาวรสช่วยบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งสดใสนะครับผมได้ทุกเพศทุกวัยนะครับผมข้อที่สองนะครับผมช่วยในการชะลอวัยนะครับผมชะลอการเกิดริ้วรอยแห่งวัยด้วยการ มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระของเรานั่นเองนะครับผม ถ้าถ้าสาวๆท่านใดที่ไม่อยาก เขาเรียกอะไรไม่อยากที่จะแก่นะอยากจะผิวพรรณดีไม่ติ่งไม่เหี่ยวไม่ยานนะครับผมทานเสาวรสทุกวันนะครับ <laughs> ทุกเพศทุกวัยทานได้หมดนั่นแหละครับผม นะครับผมข้อที่สามช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายให้แข็งแรง ข้อที่สี่นะครับช่วยในการบำรุงสายตานะครับผมเนื่องจากมีวิตามิน เอ รวมอยู่ด้วยในในนั้นนั่นเองนะครับผม แล้วก็มีน้ำเสาวรสช่วยในการทำให้นอนหลับสบายมากยิ่งขึ้น น้ำเสาวรสช่วยเพิ่มความ สดสดชื่นให้แก่ร่างกายให้กระปรี้กระเปร่านั่นเองนะครับผม ข้อที่เจ็ดนะครับผมมีวิตามิน บี สอง นะครับผมที่ช่วยบำรุงผิวพรรณไม่ว่าจะเป็นเล็บและก็เส้นผมของเรานั่นเอง ข้อที่แปดมีแคลเซียมซึ่งมีส่วนผสม มีส่วนช่วยในการเสี่ยงต่อการเป็นโรคกระดูกเสื่อมหรือว่าเขาเรียกว่ากระดูกกระดูกหักอะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วก็เก้ามีโพแทสเซียมสูงช่วยให้มีสติปัญญานะครับผมจิตใจร่าเริงแจ่มใสและก็ด้วยเขาเรียกว่าอะไรด้วยการส่งออกของออกซิเจนไปหล่อเลี้ยงในร่างกายดีขึ้นนั่นเองนะครับผมเขาจะไปหล่อเลี้ยง สมองให้มันดีขึ้น นะครับผม ในเรื่องของโพแทสเซียมนะครับผมแล้วก็มาดูในข้อสิบนะครับผมมีแมกนีเซียมนะครับซึ่งช่วยในการเผาผลาญไขมันและเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนเอ่อเขาเรียกว่าเผาผลาญไขมันเป็นพลังงานของเรานะครับผมในร่างกายนะครับผม ให้มันมีพลังงานนะครับผมข้อที่สิบเอ็ดนะครับผม มีฟอสฟอรัสสูงซึ่งช่วยส่งเสริมสุขภาพเหงือกและฟันให้แข็งแรง นะครับผมข้อสิบสอง นิยมนำมาดื่มเป็นน้ำผลไม้หรือใช้เอ่อเป็นส่วนผสมของน้ำมันเอ่อเขาเรียกว่าอ่าไม่ใช่น้ำมันขออภัยเป็นน้ำผลไม้รวมนะครับผมซึ่งเราจะจะเห็นนะครับผมตามร้านทั่วไป นะครับผมข้อที่สิบสามนะครับผมใช้ทำเป็นน้ำปั่นนะครับผมสำหรับที่ทำน้ำเสาวรสนะครับผมอย่างแรกนะครับให้เอาเตรียมน้ำเสาวรสนะครับผมสามลูกนะครับผม
เกลือป่นเราจะใช้หนึ่งช้อนโต๊ะ
น้ำเชื่อมครึ่งถ้วยแล้วก็เกลือป่น
นะครับผม แล้วก็น้ำต้มสุกนะครับผม แช่ แช่เย็นนะครับสักครึ่งถ้วยนะครับผม จากนั้นก็นำเสาวรสไปล้างให้สะอาดทั้งเปลือกนะครับ แล้วก็นำมาฝานนะครับผม ฝานครึ่งตามตามตามยาวตามอะไรของเรานั่นแหละครับ ตามขวางของเรานะครับผม แล้วก็ใช้ช้อนตักเอาแต่เม็ด กับน้ำนะครับผม นำมา อ่านำมาปั่นนะครับผม แล้วก็ใส่กับน้ำต้มสุกนะครับผมจนละเอียดแล้วก็กรองกากเม็ดออกนะครับผมใส่ผ้าขาวบางนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม จากนั้นก็นำเสาวรสนะครับ น้ำเสาวรสกรองให้ให้เรียบร้อยนะครับผม ใส่น้ำเชื่อม ใส่เกลือป่น แล้วก็ใส่น้ำแข็งตามลงไปนะครับผม เสร็จแล้วก็ เอ่อ จะได้น้ำเสาวรสที่มีฝีมือของเราได้แบบ รสชาติที่มัน ดื่มเข้าไปแล้วสดชื่นนะครับผม แล้วก็แบบ คือเวลาเหนื่อยๆมาแล้วได้ทานน้ำเสาวรสเนี่ยมันร่างกายมันจะกระปรี้กระเปร่านะครับผม เดี๋ยวเรามาดูข้อสิบสี่ ข้อที่สิบสี่นะครับนำมาอ่าเขาเรียกว่าในการแต่งกลิ่นหรือว่ารสชาติของโยเกิร์ตหรือน้ำอัดลมได้นะครับผม แล้วก็สิบห้าก็คือเออเนื้อเนื้อเสาวรสเนี่ย นำมาเป็นทำเป็นขนมก็ได้ไม่ว่าจะเป็นเค้กเป็นแยมเยลลี่แล้วก็ไอศครีมนะครับผม สามารถทำได้นะครับผม บางท่านก็เคยเอาไปใส่ส้มตำได้ด้วยนะอร่อยนะครับผมข้อที่สิบห้านะครับใช้นำมาประกอบอาหารหวานคาวนะครับผมของหวานประกอบอาหารว่า อ่าเขาเรียกว่าเม็ดของเสาวรสเนี่ยจะเอามาแต่งหน้าเค้กได้ด้วยนะครับผมประมาณนี้ในเรื่องของของของหวานนะครับผมสิบหกใช้ในการประกอบอาหารเช่น นำยอดของเสาวรสไปแกงหรือ กินกับน้ำพริกได้นะครับผม ถ้าไปต้มสุกกินได้นะครับผม แต่ถ้าสดๆไม่ควรนะครับผมเพราะเขามีสารนะครับ อ่าสิบเจ็ดนะครับผมเม็ดของเสาวรสสามารถนำไปสกัดเป็นน้ำมันพืชได้ด้วยนะครับผมสิบแปด นะครับผม ใช้ทำเป็นเนยเทียมจากเมล็ดเอ่อเมล็ดของเสาวรสสิบเก้าใช้เป็นอาหารสัตว์ด้วยนำเปลือกไปสกัด จากอ่าแพ็คทิงหรือว่าเหลือไปตากแห้งนั่นเองนะครับผม สิบเอ่อยี่สิบนะครับผมเปลือกเสาวรสสามารถนำมา ทำเป็นปุ๋ยหมักยี่สิบเอ็ดใช้ทำเป็นน้ำมันนวดผ่อนคลายปวดเอ่อเขาเรียกว่าพวกปวดกล้าม ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะครับผมเนื่องจากผู้ที่มีคุณสมบัติในเอ่อเขาเรียกว่าอะไร มัน จะบอกว่าน้ำมันของเขาจะเวลาเราทาไปเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายนะครับผมมันจะผ่อนคลาย ของกล้ามเนื้อนะครับผมได้เป็นอย่างดีเลยนะครับผมยี่สิบสองนะครับผม ใช้เป็นส่วนผสมของเครื่องสำอางบางชนิดชนิดนะครับผมเช่นสารกันแดดหรือว่าบำรุงผิวบำรุงเขาเรียกว่าบำรุงผิวต่างๆแล้วก็รักษาสิวนั่นเองนะครับผมยี่สิบสามช่วยสมานผิวรักษาเนื้อเยื่อผิวหนังยี่สิบสี่ช่วยปรับสมดุลในร่างกายลดอาการของวิงเวียนศีรษะแล้วก็คลื่นไส้อาเจียนนะครับผม แล้วก็ยี่สิบห้าที่ เปอร์โตริโกนะครับผมนิยมนำมานำเสาวรสไปใช้ในการ เขาเรียกว่าอะไรลดความดันโลหิตนะครับผม ยี่สิบหกช่วยบรรเทาอาการโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบยี่สิบเจ็ดช่วย ในการฟื้นฟูตับและไตให้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับผมโอ้ ดีทีเดียวนะครับผมตับนี่มีประโยชน์ต่อร่างกายอ่าตับไม่ใช่ว่ามีประโยชน์หมายถึงว่าตับเนี่ย เขา เป็น ไม่ว่าเราจะทานอะไรเข้าไปเนี่ยมันสำคัญมากนะครับในร่างกายของเราเนี่ย ไม่ว่าเราจะทานอะไรเข้าไปเนี่ย ด่านแรกก็คือตับ ตับเขาจะสแกนว่าอันนี้ดีไม่ดีอันอันนี้ดีก็เอาเอาเข้ามาเอาเข้าร่างกายให้ร่างกายบำรุงร่างกายอันไหนที่ไม่ดีเขาจะสกัดออกสกัดออกพยายาม สกัดออกไม่ให้ไม่ให้ของที่มันไม่ดีเข้าร่างกายของเรานั่นเองซึ่งว่าตับเป็นสิ่งที่ดีกับไตนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วควรที่จะทานนะครับผม ยี่สิบแปด นะครับผม ช่วยในการกำจัดสารพิษในเลือดนะครับผม ยี่สิบเก้า ช่วยบรรเทาอาการปวด สามสิบ ช่วยในเรื่องของการบำรุงปอดนั่นเองนะครับผม โอ้โห สรรพคุณเยอะแยะมากมายเลย สามสิบเอ็ด ช่วยลดไขมันในเส้นเลือด นะครับผม สามสิบสอง ช่วยรักษาความดันโลหิตสูง สามสิบสาม ช่วยรักษาอาการหอบหืด สามสิบสี่ ใบสดนำมาพอกนะครับผม แก้เขาเรียกว่าอะไร แก้ฮิตได้นะครับผม อันนี้ก็ไม่ค่อยได้ยินสักเท่าไหร่นะครับผม บางทีนะครับผม สามสิบห้า นะครับ ดอกนะครับผมใช้ในการ เขาเรียกว่าขับเสมหะนะครับผม ช่วยแก้อาการไอนะครับผม สามสิบหก นะครับผม เมล็ดมีสารที่ทำหน้าที่ยับยั้งการเจริญเติบโตและเชื้อราได้เป็นอย่างดี นะครับผม ก็ ก็สรรพคุณก็จะมีบอกมาบอกคร่าวๆนะครับผม แต่ว่าสรรพคุณเยอะมากมายเลยนะครับผมใน สามสิบเจ็ด ข้อนะครับผม ซึ่ง เยอะมากมายเลยนะครับผม ผมชอบตรงที่มันบำรุงตับนี่แหละ แล้วก็ไตนะครับผม ก็ ก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆทุกท่าน ไม่มากก็น้อยนะครับผม ก็ ลองไปหาทานดูนะครับผม ทานทุกวันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับผม
ขอบพระคุณมากครับที่ติดตามกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ตลอดมาขอบพระคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ